ออกรถที่นี่ไม่เสียเงินสักบาทเลยครับ สุดยอดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณลูกค้าของตี๋รถสวยนะคะ วันนี้นะมิงมาส่งมอบรถนะคะ เป็นตัว Mazda สอง นะคะ ตัวนี้ skyactiv โอ้โห ปีรถเนี่ย สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล นี่คือโฉมหน้านะคะของเจ้าของใหม่คันนี้เลยนะคะ น้องวานั่นเองนะเดี๋ยววันนี้พี่มิงจะมาสัมภาษณ์น้องวาเลยนะคะ
ครับ
ว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ ที่มาออกรถที่โชว์รูมของตี๋รถสวยกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องวา
ครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะน้องวาวันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
เอ่อมาจากรังสิตนี่แหละครับ
รังสิตใกล้ๆกันเนาะแล้วน้องวานี่รู้จักโชว์รูมของตี๋รถสวยมาจากช่องทางไหนบ้าง
ใช่ครับ ก็เอ่อรู้จักช่องทางทางเพจนะครับผมใน Facebook เลยครับ
ทางเพจ อ๋อ Facebook นะ เรามีความมั่นใจอะไรบ้างถึงเข้ามาที่โชว์รูมมาซื้อรถ
ก็อันดับแรกผมดูที่โปรไฟล์ก่อน โปรไฟล์ว่าเอ่อทางร้านมีการปล่อยรถ เห็นว่ามีการปล่อยรถเยอะ แล้วก็ดูและน่าเชื่อถือผมเลยลองติดต่อเข้ามาดู
อ๋อโอเค พอลองติดต่อเข้ามาดูเนี่ย อันดับแรกเลยวันที่เข้ามาดูรถรู้สึกจะเป็นแฟนเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าลองเข้ามา
ครับ
การจัดจองเนี่ยมันมันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
อืมรู้สึกยังไงบ้างว่าที่ทางเราเนี่ยไม่ไม่ได้เรียกเก็บค่าจองไว้ก่อนเลยให้ลองทำสัญญายื่นดูก่อน
ครับผม รู้สึกว่าผมว่ามันง่ายต่อคนที่เข้ามาติดต่อเรื่องรถแล้วก็สะดวกต่อการยื่นเช็คแล้วคนที่เงินเดือนที่ไม่ไม่เยอะมากไม่สูงมากสามารถที่จะเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยได้ครับ
อืมอันนี้คือเป็นหนึ่งข้อเลยนะคะว่าของทางเราเนี่ยตี๋รถสวยเนี่ยก็คือเรื่องของเงินจองของเราเนี่ยจะจองจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้ววันนี้นะได้โปรโมชั่นด้วยนะคะก็ของเราเนี่ยทางทางแฟนนะคะน้องฝนเนาะแฟนน้องวาเนี่ยก็คือว่าจัดฟรีดาวน์ได้เลยก็คือมีเครดิตดี
ครับ ครับผม
นะคะตรงนี้นะคะสามารถยื่นจัดวันนี้มีค่าใช้จ่ายไหมก็บอกอีกรอบหนึ่งเลย
ครับผมวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะแล้วของพี่เนี่ยเนาะเมื่อกี้อ่านสัญญาให้ฟัง
ครับ
มีรับประกันเลยซ่อมศูนย์ฟรีสองปี สองหมื่นโลแล้วก็มีเรื่องของบริการฉุกเฉินให้ด้วยอันนี้รู้สึกยังไงบ้างแบบการบริการแบบนี้เข้าไป
ครับผม ครับผมพอได้ฟังก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะครับผมแล้วก็ถ้ามีเอ่อข้อสงสัยอะไรแล้วก็สามารถสอบถามได้เลยครับผม
เนาะโอเคค่ะแล้วเมื่อกี้คือมีพี่ช่างเนี่ยอธิบายการใช้รถอะไรให้หมดแล้วเนาะประทับใจอะไรในตี๋รถสวยกันบ้างเลย
ครับผม ใช่ครับ ก็คือเอ่อช่างบอกละเอียดครับผมแล้วก็สามารถสอบถามได้ทุกๆอย่างแล้วก็สามารถเอ่อแล้วก็ช่างก็จะมีความรู้ในส่วนของรถที่ที่เราจะออกครับผม
อืมก็คือบอกหมดทุกมุมเลยทุกบอกทุกจุดโอเควันนี้เดี๋ยวพี่มิงให้น้องวานะคะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาชมรถนะคะที่ตี๋รถสวยแล้วน้องวาฝากเบอร์ติดต่อได้เลยเผื่อมีใครนะคะสอบถามข้อมูลนะคะในการออกรถยนต์นะคะเดี๋ยวให้น้องวาบอกนิดนึงเลยค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมผมแนะนำเลยนะครับผมศูนย์นี้ดีครับมีมาตรฐานครับผมมีเอ่ออนุมัติไวส่งเรื่องไวแล้วก็ได้รับรถไวเลยครับผมถ้าเกิดว่าจะ สอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อที่ผมได้หรือว่าที่เต็นท์ได้เลยครับเบอร์ผมจะเป็นเบอร์ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เจ็ด แปด หก หก สามนะครับผมเดี๋ยวส่วนเบอร์เต็นท์เดี๋ยวจะจะทิ้งไว้ให้นะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ยังไงนะคะ พี่มิ้งเนี่ยต้องขอขอบคุณน้องวาแล้วก็น้องฝนมากๆเลยนะคะ
ครับผมนะครับ
ที่มาเลือกใช้บริการนะคะ มั่นใจเป็นครอบครัวของตี๋รถสวยนะคะขอให้รถคันนี้เนาะแอบมองเลขสวยนะคะก็
ครับผม ครับครับผม
ร่ำรวยเงินทองนะคะอันนี้ออกรถไปก็ขอให้มีแต่ความแบบความสุขความเจริญละกันนะคะขอบคุณค่ะน้องวา
ครับ ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ